ไหน เออเอาปากพอ
วันนี้วันคล้ายวันเกิดของ
เอ อ
เด็กหญิงสิริกัญญามหาวีรวั
ได้แล้ว
ฒน์
อ่ะได้แล้วพอแล้วอ่ะจุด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 
เอาจุดเทียนจุดเทียน
จุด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 พอยามกลางเว้นโอ้ยฟ้าวบ่ได้ใจฮ้อน
เทียนอยู่ไหน
ใจฮ้อนขนาดเลยเสียงเล็กฮ้อน
ตายแล้ว
อ่า พอแล้วลูกเออสามใส่สามก็ได้อ่ะ
เอออ่ะเสียบเสียบเสียบ
ไม่เรียกใครเลยใช่ไหมนี่มีแต่ครอบครัวใช่ไหม
โอ้สิเรียกโอ้สิเรียกยงเรียกบ่ทันแล้วล่ะ
เขาอยู่นาผมต้องออกไปนา
เออ
ปิดพัดลม
โอ้ยเดี๋ยวยายออนเข้าน้ำจะบอกใบตองมากินเค้กเอามา
เออ เออมามาบอบอจ้ะ อ่ะแล้วแล้วแล้ว เอาใครคือมาเป่าแล้วบัดนี้
แม่มาเดี๋ยวจุดเอง
มาแล้วเลย
อ้าว
มาละ
พอแล้วอาบูน Happy birthday to you Happy birthday to you Happy
Happy birthday Happy birthday Happy birthday
Happy birthday
Day to you
birthday to you เอ้ย
คนนี้ก็เป็นเจ้าภาพนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาเดี๋ยวจุดเองแล้ว
เดี๋ยวแล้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 ว
สุดท้ายของ
ให้เจ้าภาพเป่าดินะเออ
Birthday Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to
Happy birthday to you ว้า
เอ้ ย